สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ห้า ที่เราพบกันเป็นวันศุกร์นะคะ แต่เรายังอยู่กันในหน่วยรถหรรษา วันนี้เราเรียนกันเรื่อง รถของหนู เอ รถของหนูเป็นยังไงนะ เมื่อวานเด็กๆได้ออกแบบวาดรูปรถของตนเองเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปประดิษฐ์รถกันในวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปประดิษฐ์รถ เรามาเคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูหญิงก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำ คือกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายตามคำสั่งนั่นเอง เดี๋ยวคุณครูหญิงจะทำให้เด็กๆดูก่อน แล้วเด็กๆค่อยทำตามคำสั่งคุณครูหญิงอีกทีนะคะ แต่ตอนนี้ให้เด็กๆเตรียมพร้อมร่างกายเอาไว้ก่อน โดยการยืนขึ้นเลยค่ะ ทุกคนยืนขึ้นเลยนะคะ แล้วเอามือเท้าเอวไว้ อ่า แต่ยังไม่ทำนะคะ ให้ดูคุณครูหญิงทำก่อน เช่น คุณครูหญิงพูดว่า ขวดนมให้เด็กๆเอามือจับหัว คุณครูหญิงพูดว่า กล่องนมให้เด็กๆเอามือจับหู คุณครูหญิงพูดว่า ขวดพลาสติกให้เด็กๆเอามือจับที่ไหล่ เอาละค่ะ พร้อมที่ทำกันหรือยังคะ เรามาทำไปเลย เรามาทำกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ ขวดนม กล่องนม ขวดพลาสติก เด็กๆทำได้ไหมคะ ทำทันกันหรือเปล่า เด็กๆสามารถเอากิจกรรมเนี้ย ไปร่วมทำกับผู้ปกครองได้นะคะ ชวนคุณพ่อคุณแม่ พี่หรือน้องมาร่วมทำกันได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ เอาละค่ะ เราเคลื่อนไหวร่างกายกันไปแล้ว ต่อจากนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนกันแล้วนะคะ เอ วันนี้เด็กๆนำอุปกรณ์อะไรมาทำรถกันบ้างคะ เอ เก็บคำตอบไว้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นไปบอกคุณครูในโฮมรูมว่าเด็กๆนำอุปกรณ์อะไรมาทำรถของของเด็กๆเองนะคะ แล้วคำถามที่สอง ถ้าเราไม่ใช้ขวดนม กล่องนม ขวดน้ำพลาสติก เราจะใช้อะไรทำรถกันได้ เอ ลองคิดดูสิคะ เก็บคำตอบไว้นะคะ เอ แต่คุณครูหญิงจะเฉลยให้นะคะ ถ้าเราไม่ไม่นำขวดพลาสติก หรือกล่องนมขวดนมมาทำ เราก็นำอะไรคะ กล่องพัสดุค่ะ หรือกล่องกระดาษ กล่องยาสีฟัน กล่องรองเท้านะคะ มาประดิษฐ์ได้ อ่า เก็บไว้เลยนะคะ เอาไว้ไปทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะคุณครูหญิงก็ได้นำรูปภาพการประดิษฐ์รถจากวัสดุเหลือใช้มาให้เด็กๆได้ดูทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อ่ามาดูรูปแรกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ จากอะไรคะที่เด็กๆได้ดูไปเมื่อวานนี้แล้ว อ่าน่าจะมีคนตอบคุณครูถูกอยู่นะคะ ใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนการประดิษฐ์รูป จากขวดน้ำพลาสติกนั่นเอง มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอน เด็กๆยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าเอ่ย มาดูรูปต่อไปเลยนะคะ นี่ค่ะ รูปจากการประดิษฐ์จากกล่องนมนะคะ ก็มี สี่ ขั้นตอนเหมือนกันค่ะ เด็กๆสังเกตที่รูปแล้วใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ เด็กๆที่นำอุปกรณ์มา ก็เตรียมอุปกรณ์ตัวเองไว้แล้วดูซิว่าจำขั้นตอนได้หรือเปล่า เอาละค่ะ หลังจากเมื่อกี้นี้คุณครูให้เด็กๆดูรูปภาพขั้นตอนการประดิษฐ์รถจากวัสดุเหลือใช้กันไปแล้ว ตอนนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆได้ดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการทบทวนการทำการประดิษฐ์รถจากวัสดุเหลือใช้ของเด็กๆ แต่วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอจากวัสดุเหลือใช้คือขวดน้ำพลาสติกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆดูวิดีโอกันไปแล้ว เข้าใจวิธีการทำแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะลงมือประดิษฐ์กันจริงๆ คุณครูก็มีเกมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้เล่นกัน วันนี้นะคะ คุณครูนำเกม เรียงลำดับขั้นตอนการประดิษฐ์รถจากวัสดุเหลือใช้มาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ
เกมเรียงลำดับขั้นตอนการประดิษฐ์รถจากกล่องนม เอาละค่ะ จากรูปภาพที่เด็กๆเห็น ด้านบนมีตัวเลขหนึ่งถึงสี่ค่ะ ส่วนด้านล่างจะเป็นรูปภาพขั้นตอนการทำรถจากกล่องนมนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆลองช่วยคุณครูดูสิคะว่า รูปภาพไหนกันนะ อยู่ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ รูปที่สองนั่นเอง ต่อไปค่ะ รูปภาพไหนกันนะ อยู่ขั้นตอนที่สองค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ รูปภาพที่สามนั่นเอง ต่อไปค่ะ รูปภาพไหนกันนะ อยู่ขั้นตอนที่สามค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ รูปภาพที่สี่นั่นเอง ต่อไปค่ะ รูปสุดท้ายขั้นตอนที่สี่ค่ะ รูปไหนกันนะ ใช่แล้วค่ะ รูปที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย เกมเรียงลำดับขั้นตอนการประดิษฐ์รถจากขวดพลาสติก เช่นเคยค่ะ ด้านบนคุณครูมีรูปตัวเลขอาราบิก หนึ่งถึงสี่ ด้านล่างจะเป็นรูปขั้นตอนการประดิษฐ์รถจากขวดพลาสติกค่ะ ทีนี้ค่ะ เด็กๆมาช่วยคุณครูดูนะคะว่า รูปภาพไหนกันนะ อยู่ในขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ รูปแรกนั่นเอง ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สอง คือรูปไหนกันนะ ถูกต้องแล้วค่ะ รูปที่สามนั่นเอง เอาละค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่สามนะคะ เอาล่ะ รูปไหนกันนะ ถูกต้องแล้วค่ะ รูปที่สี่นั่นเอง ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะ คือรูปไหนนะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือรูปที่สองนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้เล่นเกมกันไปแล้ว สนุกไหมคะ ตอนนี้เราจะมาประดิษฐ์รถจากวัสดุเหลือใช้กันเลยนะคะ เอ ก่อนที่เราจะประดิษฐ์เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์และวัสดุที่เราจะนำมาประดิษฐ์รถกันก่อนดีกว่า วันนี้คุณครูมีอะไรบ้างเอ่ย หนึ่งเลยเด็กๆเห็นไหมคะอันนี้ ปืนนะคะ เป็นปืนกาวนะคะ ใช้กาวแท่ง ใช้อะไรคะ ใช้ไฟฟ้าแล้วก็จะใช้ความร้อนด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอันตราย ถ้าเด็กๆจะใช้ปืนกาว เด็กๆจะต้องมีผู้ปกครองคอยอยู่ด้วย แล้วก็คอยแนะนำนะคะ เพราะว่าใช้ไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีความร้อนด้วย อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อเด็กๆได้ สองเลย อันนี้คืออะไรคะ เด็กๆรู้จักหรือเปล่า อ่าคือไม้เสียบลูกชิ้นนั่นเอง ไม้เสียบลูกชิ้นก็มีอะไรคะ ความแหลมเห็นไหมคะ อาจจะเกิดอันตรายต่อเด็กๆได้ เด็กๆเวลาประดิษฐ์รถยนต์ก็จะต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยคอยแนะนำนะคะ แล้วก็ มีอะไรคะ มี ไม้เสียบลูกชิ้นแล้ว คุณครูยังมีอะไรคะ ขวดน้ำพลาสติกใช่ไหมคะ จริงๆขวดน้ำพลาสติกเนี่ยมีหลายขนาดมากเลยนะคะ มีขนาดเล็ก ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ เด็กๆสามารถเลือกเอามาประดิษฐ์เป็นรถได้ แล้วคุณครูก็ยังมีกล่องนมของโรงเรียนนะคะ ด้วยกล่องนมก็เหมือนกันค่ะ มีขนาดหลายขนาด เล็กกว่านี้ก็มี ขนาดนี้ก็มี หรือขนาดใหญ่เลยก็มี ถ้าที่บ้านใครนะคะ รับประทานนมนะคะ แล้วก็เหลือกล่องไว้ เอามาประดิษฐ์เป็นของเล่นได้นะคะ แล้วคุณครูก็มีอะไรคะ ฝาขวดน้ำหลายขนาดนะคะ หลายสีที่แตกต่างกันนะคะ มาเอ๊ะเราจะเอามาทำอะไรเอ่ย ฝาขวดน้ำอ่า เอามาทำเป็นแบบนี้เนี่ยนั่นเอง เห็นไหมคะ เอามาเจาะรูก่อน พอเจาะรูเสร็จแล้ว ก็เอาไม้เสียบเข้าไป หรือใครจะเอาปืนกาวนะคะ ยิงเพื่อความแน่นหนาอีกทีนึง ก็ได้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย ยิงไปปุ๊บ นะคะ ล้อก็จะไม่หลุดออกนะคะ วิธีการทำ ทำยังไงเอ่ย เราก็จะต้องเจาะ ฝาให้เป็นรูแบบนี้ ทั้งเอ ทั้งกี่ล้อคะ รถมีกี่ล้อคะ อ่า ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็มีสองล้อ ถ้าเป็นรถยนต์ล่ะคะ เป็นรถเก๋งหรือรถปิกอัพ มีกี่ล้อคะ มีสี่ล้อใช่ไหมคะ เราก็เอามาเจาะเป็นรูแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปด้วยไม้ลูกชิ้นแบบนี้นะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ อ่า เสร็จแล้ว วันนี้คุณครูจะเอากล่องนมนะคะ มาประดิษฐ์เป็นรถให้เด็กๆดูก่อน อ่า ดูนะคะ เราคุณครูเสียบไว้แล้วเรียบร้อย คุณครูก็เอาปลายแหลมๆเสียบลงไปในกล่องนม คุณครูเจาะรูไว้แล้วเห็นไหมคะ อ่า แล้วก็เสียบเข้าไปให้ทะลุอีกฝั่งหนึ่ง นี่แบบนี้ แบบนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ทำยังไงต่อ เอาฝาอีกข้างหนึ่งมาเสียบเข้าไปแบบนี้เลย แบบนี้เลยกะ กะให้มันพอดี กะให้ล้อพอดีนะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็เอาอีกข้างหนึ่ง เสียบเหมือนกัน เสียบเข้าไปเลยเหมือนกันเลยเห็นไหมคะ แล้วให้ทะลุออกอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนกันแบบนี้เลยเห็นไหมคะเด็กๆแล้วก็ เสียบเข้าไป กะให้พอดีแล้วเราก็ทำไมคะ ตัด เอาไม้ออกโดยการหักหรือใช้กรรไกรตัดก็ได้นะคะใครมีกรรไกรก็ใช้กรรไกร นะคะใครไม่มีเราก็หักออกอย่างนี้เลยนะคะแล้วเราก็เอาปืนกาว ยิงอีกทีนึงเพื่ออะไรคะ เพื่อความแน่นนะคะไม่ให้ล้อของเราหลุดออกมา อ่าไม่ให้ล้อของเราหลุดออกมาได้แค่นี้ค่ะเสร็จเป็นรถยนต์แล้วเห็นไหมคะเห็นไหมคะแต่ถ้าเด็กๆมีกล่องนมหลายๆกล่องนมเด็กๆก็เอามาต่อกันโดยใช้เชือก ทำแบบนี้ต่อกันไปต่อกันไปเป็นอะไรคะเป็นรถไฟได้หรือใครใช้ ขวดน้ำนะคะเด็กๆก็เจาะเหมือนขวดนมนะคะเจาะลงไปทั้งสี่ด้านนะคะแล้วก็ ทำประดิษฐ์เหมือนกับที่คุณครูใช้กล่องนมเมื่อกี้เลย ฝากเด็กๆให้ทำประดิษฐ์กับครอบครัวนะคะแล้วก็เอาผลงานมาส่งคุณครูในชั่วโมงโฮมรูมด้วยนะคะคุณครูจะให้คะแนนสำหรับหน่วยรถหรรษานี้ในสัปดาห์นี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วมาเจอกันในหน่วยต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เจตนาพูดไก่